แต่พอมาธี่หยดเป็นหนังสยองขวัญ
เรากลัวผีป่ะ
กลัวมากค่ะ
ว้าย
กลัวมากๆเป็นคนที่กลัวผีมากๆเลยค่ะ แล้วต้องแบบหนูเป็นคนที่กลัวความมืด
อืม
กลัวความมืดอะไรอย่างนี้แล้วแบบหนูต้องไปเล่นฉากที่หนูต้องอยู่ในตู้
อ่า
ซึ่งตู้มันก็
อุ้ย
อืม
มืดอยู่แล้ว
แล้วก็อยู่ในที่แคบด้วย
โดนขังอยู่ในตู้ ใช่อยู่แคบมากแล้วแบบหนูแบบระแวงไปหมดเลยค่ะ จะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าแบบระแวงมากๆเลยค่ะ
อืมอืมอืมสนิทกันไหมกับกับใครบ้างอ่าสองเรื่องเรามาเปรียบเทียบอ่าสนิทกับพี่เบลล่าสนิทกับพี่โป๊ปแล้วก็ไปธี่หยดเอ่อสนิทกับพี่ณเดชน์เอ่อพี่แบร์พี่แบร์
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
สามคนนี้สนิทกับใครมากสุด
พี่ตายหยุด รู้ไหมคะ ในแต่ละปีพบอุบัติเหตุผู้สูงอายุหกล้มประมาณ สาม ล้านรายต่อปี เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมากกว่า หกหมื่น ราย ซึ่งพื้นที่เปียกน้ำคือหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้ง่าย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุใช้มิสเตอร์เซฟอัลตร้านวัตกรรมเคลือบพื้นกันลื่น ใช้งานง่าย สะดวกรวดเร็วเพียง สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ทำความสะอาดพื้น สอง บีบ สาม ทา สี่ ร้อยแห้ง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ
โห น่าใช้ซื้อที่ไหนล่ะ
ซื้อได้ที่นี่เลย ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันสองหนึ่งดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพียงแจ้งชื่อและที่อยู่ เท่านี้ก็สามารถรอรับสินค้า พร้อมเก็บเงินปลายทางได้เลย
ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มด้วยนะ
ปกติราคา หนึ่ง เซต สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท
แต่พิเศษวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียง สองพันสี่ร้อย บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ว้าว นี่ต้องได้ไปซื้อเลยค่ะ
สนิทกับพี่ณเดชน์ค่ะ
นี่
ใช่สนิทกับพี่ณเดชน์ค่ะ
อ้าวพี่ณเดชน์ ทำไมถึงสนิทกันว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว หนังก็อาจจะใช้เวลาในการถ่ายทำน้อยกว่าเอ่อพรหมลิขิต
คือตอนแรกๆหนูก็อายใช่ไหม แต่ว่าพอพอตอนนั้นหนูก็ไม่รู้หนูทำอะไรค่ะ หนูก็แบบอ่านบทเฉยๆอะไรอย่างนี้ พี่ณเดชน์เดินมาแล้วก็บอกว่าขอโทษนะนีน่าแล้วก็ตดใส่ค่ะ ใช่
<laughs>
ละลายพฤติกรรม
แล้วแบบ
ละลายไปเลย
แล้วหนูก็แบบกำลังจะนอนแบบกำลังจะงีบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบไม่ได้ไม่ได้อยู่ในซีนหนูอะไรอย่างงี้ พี่ณเดชน์ก็กินข้าว เดินมาขอโทษอีกละขอโทษหนูก็งงจะตดใส่อีกแล้วเหรอ แล้วก็เรอใส่หน้าหนูค่ะแบบ
ครบเซต
ครบเซตจริงๆค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างแต่อย่างน้อยเขาก็ขอโทษก่อนนะ
อืม อื
ใช
ม
นะเขาขอโทษก่อน
่
<laughs> แล้วทำไมจะต้องเดินมา
ใช่หนูก็งงทำไมต้องเป็นหนูคนเดียว <laughs>
ทำไมต้องไม่รู้เออ
ซึ่งไม่ใช่แค่พี่แบร์คนเดียวที่ชอบแกล้งเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกคนเลยไหมเห็นบอกทุกคนในกองชอบแกล้งเรา
ใช่ค่ะหนูไม่รู้เหตุผลแต่ว่าแบบ ทำไมต้องมาแกล้งหนู
เออ
น่ารักไง
แกล้งแล้วสนุก
อุ้ย
ใช่
แกล้งแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานเป็นคน
ใช่
ใช่ค่ะ
หน้ายิ้มอยู่ตลอดเวลาเออ
เป็นคนน่ายิ้ม คนก็เลยกลายเป็นที่รักแล้วก็หลายๆคนพี่ๆก็อยากจะมาเล่นมาแกล้ง
ใช
อืม่
อื้อหือ
ก็ดีมากเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเป็นคนที่เขาเรียกชวนรัก
หนูก็มี
ใช่
หนูมีคนหนึ่งอีกที่สนิทมากๆเลยค่ะสนิทกว่าทุกทุกคนเลยก็คือ พี่เดนิสค่ะคือเขาเป็นคนอุดรเหมือนหนูค่ะ
อ่
เออ
ใช่แล้วแบบ
า
ก็เว้าอีสาน
เวลาเราถ่ายทำก็จะแบบเวลาเรากินอะไรเราก็จะแบ่งปันกันเหมือนพี่น้องเลยค่ะคือแบบ
ก็เลยสนิท
สนิทกันมากๆเลยค่ะใช่
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันค่ะ
โอ้ยคนบ้านนี้เขาสวยทั้งทั้งหมด
แล้วเว้าอีสานกันหรือเปล่า
ว้าว
เว้าอีสานกันกับโน่นนะ
ว้าว แมนว้าวอีสานนำกันอยู่
พี่พี่แบกก็เว้าอีสานปะคะ
อืม
แมนจ้ะ
แล้ว
ว้าวนำกัน
ว่าภาษาอังกฤษด้วยไหม
<laughs>
ว้าวว้าว
ว่าภาษาอังกฤษบ่
แมนจ้ะ
ว่าวกับใครว่าวกับไผ
ว้าวกับพี่แบร์
อืมพี่แบร์นี่ฉ่ำ
เหรอ
ค่ะ
เออ
อืม
อยู่อยู่อยู่บ้านเราคุยภาษาอังกฤษกับเอ่อกับคุณพ่อหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่าเหรอ
อยู่ที่บ้านก็คุยภาษาอังกฤษกับคุณพ่อบางครั้งก็แบบหลุดอีสานอะไรอย่างงี้
คุณพ่อเว่าอีสานได้ปะคะ
<laughs> ตกอีสาน ฟังรู้เรื่องแต่ว่าพูดไม่เป็น
แต่พูดไม่เป็น
แล้วเวลาหนูพูดภาษาอีสานแกล้งแม่พ่อบอกแน่
อ๋อ
<laughs> like
<laughs> เหรอ
what are you saying like อย่างเงี้ยค่ะแบบ
เออ
อืม
พูดอะไรนะเอาใหม่สิ
เออ
ได้ครบทุกภาษา
ใช่